ชมพูฟรุ๊ตตี้เปิดใจถึงอ๊อด คีรีบูนป่วยมะเร็งนาน 5 ปี แต่เกรงใจไม่บอกใครว่าป่วย ชมพูฟรุ๊ตตี้เปิดใจถึงอ๊อด คีรีบูนป่วยมะเร็งนาน 5 ปี แต่เกรงใจไม่บอกให้ใครทราบว่าป่วย อาลัยถึงเพื่อนรักเป็นคนดี 100% เชื่อไม่มีใครเลียนแบบลูกคอ 7 ชั้นได้ จากกรณีข่าวการสูญเสียรณชัย ทมยาปริวัติหรืออ๊อด คีรีบูนนักร้องเสียงหวานเจ้าของฉายาลูกคอ 7 ชั้น ที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งสมอง ขณะที่มีอายุเพียง 57 ปี ในช่วงกลางดึกของวันที่ 16 ตุลาคม 2564 สร้างความเศร้าเสียใจให้กับคนใกล้ชิด เพื่อนพ้องในวงการและแฟนๆ เป็นอย่างมาก ล่าสุด ชมพูสุทธิพงษ์วัฒนจัง หรือชมพูฟรุ๊ตตี้ นักร้องดังที่ได้ออกมาเปิดใจถึงการสูญเสียเพื่อนรักผ่านนายเอนเตอร์เทนว่า อ๊อด คีรีบูนป่วยด้วยโรคมะเร็งกระดูกตั้งแต่ปี 2559 โดยลุกลามไปทั่วร่างกาย แต่รักษาหายราวปี 2560 กระทั่งระหว่างการทำงานด้วยกัน ราวเดือนตุลาคมปี 2562 เริ่มมีอาการผิดปกติจึงตัดสินใจตรวจร่างกายอีกครั้งและไปพบแพทย์เพื่อตรวจร่างกายอย่างละเอียด พบเชื้อมะเร็งที่สมองต้องรักษาด้วยวิธีคีโม กระทั่งต้นปีที่ผ่านมามีโอกาสพบกันแม้ภายนอกอ๊อดจะดูแข็งแรงดี แต่มีผลข้างเคียงจากการให้คีโม คือผมร่วงหมดจนใส่วิก หลังจากนั้นได้พยายามสอบถามความเคลื่อนไหวผ่านภรรยามาตลอด เนื่องจากอ๊อดไม่สะดวกให้เยี่ยม อาจเป็นเพราะลักษณะนิสัยขี้เกรงใจคน และสัญญากันไว้ว่าไม่อยากให้ชมพู่บอกใคร ช่วงบั้นปลายชีวิตอ๊อดยังคงกำชับผ่านภรรยาถึงเพื่อนสนิทว่าไม่ให้บอกใครเรื่องอาการป่วยเพราะกลัวทุกคนจะเป็นกังวล ชมพูฟรุ๊ตตี้ยังเปิดใจถึงความรู้สึกที่มีต่อเพื่อนอีกว่าสำหรับตนแล้วอ๊อด คีรีบูนเป็นคนดี 100% ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ ตั้งใจเรียน ไม่เจ้าชู้ รักครอบครัว มีน้ำใจ มารยาทดีงาม และมีความอบอุ่นให้กับทุกคน และสนใจธรรมะตั้งแต่ยังหนุ่ม ส่วนงานเพลงนั้นวงคีรีบูนได้รับการดูแลเป็นพิเศษจากเฮียฮ้อสุรชัย จนต้องค้นหาว่าอะไรคือความพิเศษของคีรีบูนและได้ค้นพบว่าเป็นงานเพลงที่ใช้ภาษาเรียบง่าย แต่สื่อสารความรู้สึกได้อย่างชัดเจน ส่วนเสน่ห์เสียงร้องของอ๊อด คีรีบูนจนได้รับฉายาลูกคอ 7 ชั้นนั้น ยืนยันว่าอ๊อดทำได้คนเดียวอย่างมีเอกลักษณ์ไม่มีใครเลียนแบบได้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อคุณจะไม่ได้พลาดข่าวใหม่ๆจากทีมงานโลกบันเทิงครับ